สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 5 อยากให้เอาก็แค่บอก MILIN ขืนตัวเอาไว้ไม่กล้าเดินต่อ เมื่อมองเห็นแล้วว่าที่ที่พี่ชายจะพาเดินผ่านนั้นเป็นที่ไหน ไม่เอาพี่มาเซลไม่ผ่านทางนี้เด็ดขาด เธอส่ายหน้าปฏิเสธทั้งยังไม่ยอมเดินตาม ยิ่งเข้ามาเห็นเขาใกล้เรื่อยๆ เธอก็เริ่มใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เอาน่าแค่เดินผ่านเฉยๆ ว่าจบก็รีบฉุดข้อมือเล็กให้เดินเข้าไปท่ามกลางฝูงชนที่กำลังยืนเต้นเบียดเสียดกันเต็มพื้นที่ ร่างบางชนเข้าที่แขนของเขา แต่มันก็แรงพอที่ทำให้เจ้าตัวนั้นรู้สึกตัวได้ เธอรีบก้มหน้าขอโทษทันที ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เธอก้มบอกแล้วรีบเดินออกไป จนไม่ทันได้สังเกตเลยว่าสายตาเย็นชาคู่นี้มันได้มองเธอลึกเกินกว่าที่จะจบแค่คำว่าขอโทษ เดมอนมองตามแผ่นหลังขาวเนียนที่โผล่ออกมารับกับบั้นท้ายกลมกลึง ทุกท่วงจังหวะก้าวเดินนั้นมันกลับดึงดูดเขาเหลือเกิน เห็นแค่นี้ก็อยากรู้แล้วว่าหากได้สัมผัสมันจะเด้งสู้มือขนาดไหน พี่มาเซลพาขึ้นมาที่นี่ทำไมคะ MILIN ถามพลางมองรอบๆชั้นดาดฟ้าของร้านที่เงียบสงบไม่มีแม้แต่คนจะเดินขึ้นมาที่นี่ รอไง เขาตอบนิ่งๆ จ้องไปยังประตูที่ยังถูกปิดสนิทเอาไว้ รอ เธอยังไม่เข้าใจ รออะไรคะ เมื่อกี้หนูรู้นะว่าพี่ตั้งใจเหวี่ยงให้หนูชนกับเขา พี่ชายทุกคนประคบประหงมเธอดียิ่งกว่าอะไร ไม่มีทางที่จะทำให้เธอถูกคนชนได้แน่ๆ ถ้ามีก็คงหาเรื่องไปแล้ว เพราะรู้ว่าพี่ชายแต่ละคนนั้นอารมณ์ร้อนยิ่งกว่าอะไร ก็แค่ล่อเหยื่อ ไม่รู้หรือไงว่าเรามีพลังอะไร พี่ให้เราได้แค่ทำความรู้จัก จะปล่อยให้เราเป็นส่วนตัว มีอะไรก็รีบเรียกพี่เข้าใจไหม เขาพูดนิ่งๆ ก่อนยกมือขึ้นมาชู3นิ้ว ก่อนค่อยๆลดลงทีละนิ้ว นับเวลาถอยหลัง 3 2 1 MILIN หันไปมองตามเสียง เป็นประตูเหล็กที่ถูกผลักเข้ามา พอหันกลับไปอีกที มาเซลก็หายตัวไปจากตรงนี้แล้ว เร็วจริงๆ มัวแต่หันไปมองตามหลังไวๆของมาเซล ทำให้ร่างบางเซถอยหลังชนเข้ากับอกแกร่งเข้าอย่างจัง มือหนาจับสะโพกกลมกลึงเอาไว้ได้ทัน เธอแหงนหน้าขึ้นมองเจ้าของมือด้วยหัวใจเต้นสั่นระรัว ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวมันหยุดนิ่งไปหมด คิ้วดกหนาพาดเฉียงบนดวงตาเย็นชาสีน้ำตาลทอง จ้องมองเธอนิ่งๆ เหมือนคนไร้ความรู้สึก เพียงแค่ถูกสายตาคู่นี้มอง เธอก็เริ่มหายใจติดขัดร้อนๆหนาวๆ ไปกับฝ่ามืออุ่นร้อนที่เริ่มบีบขยำบั้นท้ายกลมกลึง จนต้องเป็นฝ่ายดันเขาให้ออกห่าง ค่ะ ขอโทษค่ะ เธอจัดชุดเดรสเว้าหลังสีดำให้เข้าที่ เงยหน้าขึ้นมามองแล้วยังเห็นว่าเขายังมองเธออยู่เหมือนเดิม หน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่าคะ เขาเล่นไม่พูดอะไรแบบนี้ เธอก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกัน ถูกใจก็ถูกใจ แต่เล่นไม่พูดแบบนี้ เธอเริ่มชักจะหวั่นๆแล้วสิ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามอีกรอบ ยิ่งมองเห็นเขาใกล้ๆก็ยิ่งหล่อ คนอะไรยิ่งทำหน้านิ่งยิ่งดูร้อนแรงเข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะดวงตาคู่นี้ ริมฝีปากหยักคู่นี้ ถ้าได้ลองชิมคงฟินน่าดู MILIN พูดกับตัวเองในใจ มองเขาอย่างเผลอไผล ราวกับเขาอ่านใจเธอได้ จู่ๆเขาก็จับใบหน้าของเธอเข้าหา ก่อนประกบจูบเธอทั้งที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว จูบของเขาร้อนแรงเหมือนกระแสไฟที่แล่นผ่านไปทั้งร่าง ทำให้สมองมึนงงทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนแหงนหน้ารับ ทว่าความหอมหวานที่ได้รับทำให้เขานั้นเริ่มนุ่มนวลลง ตั้งใจละเลียดชิมกลีบปากเล็กทั้งบนล่างอย่างติดอกติดใจ MILIN เผยอปากรับตามสัญชาตญาณ ยอมให้ลิ้นร้อนเข้ามาชิมรสถึงด้านในอย่างว่าง่าย ฝ่ามือหยาบใหญ่ลูบไล้ไปตามแผ่นหลังขาวเนียน เขาเกี่ยวตวัดลิ้นกับปลายลิ้นเล็กอย่างหนักหน่วงขึ้น จน MILIN เริ่มหายใจหอบ มันทั้งหอมหวานและวาบหวาม มือเล็กเกี่ยวลำคอของเขาเอาไว้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยว รู้สึกเหมือนเขากำลังสูบเอาพลังชีวิตของเธอไป MILIN ตอบสนองรสจูบอย่างเงอะงะ ร่างบางบดเบียดหน้าอกคู่โตเข้าหาอย่างเชิญชวน เมื่อสติที่มีนั้นเตลิดไปไกล เธออยากได้มากกว่านี้ อยากได้มากกว่ารสจูบอันเร่าร้อนนี้ เหมือนเขาจะรู้ว่าเธอนั้นเริ่มต้องการจึงรีบคละริมฝีปากออก กระซิบเสียงแหบพร่าข้างใบหูขาว อยากให้เอาก็แค่บอก ไม่ได้พูดเปล่า ทว่ามือใหญ่กลับตะปบบีบเคล้นบั้นท้ายงอนก่อนสอดนิ้วมือเข้าไปในชุดเดรสตัวสั้น สัมผัสกับต้นขาเรียวช้าๆเพื่อเร่งเร้าเอาคำตอบ ซุกจมูกคลอเคลียไปบนซอกคอขาว พ่นลมหายใจอุ่นๆออกมา หึ ส่งเสียงเยาะเย้ยให้ตัวเอง ทำไมถึงนึกรู้สึกอยากได้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเสียดื้อๆ แล้วทำไมเขาต้องยอมให้เธอมากขนาดนี้ ริมฝีปากหยักได้รูปที่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนได้สัมผัส ร่างกายที่ไม่มีใครได้แตะต้อง แต่ทำไมในใจมันร้อนรุ่มอยากมอบให้เธอเหลือเกิน ขอโทษ เดมอนก้มหัวให้หนึ่งที ก่อนหมุนตัวรีบเดินออกไปโดยไม่เหลียวหลัง MILIN ได้แต่มองตามแผ่นหลังเขาออกไปด้วยความงุนงง นิ้วมือเล็กยกขึ้นมาจับริมฝีปากของตัวเองเบาๆ ไม่ต้องส่องกระจกก็รู้ว่ามันบวมเจ่อขนาดไหน รู้สึกดีที่อย่างน้อยเจ้าของจูบแรกนั้นเป็นเขา เดมอน แต่ฉันยังไม่ได้ให้คำตอบเขาเลยนี่สิ เสียดายชะมัด